สวัสดีชาวราศีสิงห์ สวัสดี ชาวลัคนาสิงห์ สวัสดีทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาจนมาเจอหน้าคลิป นะคะ ดูอะไรแม่นยำที่สุดโดยส่วนตัวให้ดูที่ลัคนาค่ะ ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุขความอบอุ่น แล้วก็ไปเชื่อมสัมพันธ์กับกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานของท่านชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ อยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่น ก็หมายความว่าช่วงนี้นะคะ และโดยเฉพาะทางหลักเกณฑ์หลักการทางโหราศาสตร์เราเรียกว่าดวงหอมปทุมเกณฑ์ ก็จะส่งเสริมให้ชาวราศี สิงห์ ลัคนาสิงห์หนึ่งมีความโดดเด่น มีความโดดเด่น ในบริบทในสิ่งที่คุณทำต่อสังคม หรือการเดินทางการทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง ก็ คนเกิดวันอาทิตย์ ก็อาจจะต้องอยู่ในสายแก้ปัญหาหน่อยนะคะ ก่อนที่จะดวงหอมวันอาทิตย์ก็อาจจะโดนที่ต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไข คนเกิดวันจันทร์มีความโดดเด่นอย่างมาก เพราะว่าจะได้รับ ชื่อเสียงบารมีนะคะ โดดเด่นจริงๆดาวเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม ต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ วันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ อยู่จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน คนเกิดวันจันทร์ก็เหมือนที่บอกได้รับการยอมรับถูกเชิดชูยกย่อง คนเกิดวันอังคารงาน จะหอมด้วยเรื่องงานนะคะ ด้วยภารกิจหน้าที่ แต่งานของคนเรามีหลากหลายรูปแบบ เป็นเด็กนักเรียนก็งานแบบหนึ่ง เป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็งานแบบหนึ่ง คนที่ทำมาหากินในเรื่องของการรับจ้างก็เป็นงานอีกแบบหนึ่ง ก็คงจะได้รับโดดเด่น หรือภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ คนเกิดวันพุธกลางวัน คือ ถ้าบอกว่าชื่อเสียงบารมีนั้นมันทำให้คุณ ได้รับคุณค่า บางคนได้รับคุณค่าทางจิตใจว่าเอ้ย สังคมยอมรับเรานะ หรือเราทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง แล้วคนตอบรับมาทำให้เรารู้สึกสดชื่น หรือคุณค่านั้นที่คุณได้รับ คุณสามารถเอาไปต่อยอดได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะจะเอาไปทำอะไร คนเกิดวันพฤหัสบดี เรียกว่าเป็นคนที่บุญวาสนากำลังยกย่องเชิดชูให้เกียรติ แล้วก็คุณมีพลังบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเกิด เรียกว่า สมมุติคุณรวยขึ้น คุณรวยขึ้น คุณก็เลย <laughs> ดูดี มีอำนาจวาสนาขึ้นมาหน่อยนึง หรือถ้าเจอคนรอบข้างในช่วงนี้ ถ้าจะติดต่อสื่อสารกันในเรื่องของการนำพาให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรือง ก็ถือว่าเพื่อนคนนั้น หรือคนรอบข้างนั้นจะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ คนเกิดวันศุกร์ ตัวคุณเองก็โดดเด่นนะคะตัวคุณเองนั่นแหละอาจจะไม่ใช่คนอื่นไกล หรือคุณมีภารกิจหน้าที่ไปรอมชอมสร้างสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างไปสร้างกลุ่มบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงใจความสุขหรือถ้าบอกว่าคุณจะไปร่ำเรียนเขียนอ่านในเรื่องของการเงินการลงทุนการทำอาหารหรือไปเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็คงจะมีหน้าที่ตรงนั้น คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ชื่อเสียงบารมีความสดชื่นหอมหวานความงดงามบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นคนเกิดวันพุธราหูตอนนี้มีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนะคะหรืออาจจะต้องไปทำภารกิจหน้าที่บางอย่าง หรือเป็นตัวแทนของกลุ่มของสังคมที่คุณอยู่เป็นต้นนั่นคือการที่ดาวศุกร์เข้า ราศีที่3ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วดาวประจำตัวคุณล่ะในเมื่อคลิปนี้ จะคุยในเรื่องของคำทำนายครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนก็คือประมาณ17พฤศจิกายน2568จนถึงสิ้นเดือน มันมีดาวขยับ ดาวสิ่งนั้นนั่นคือดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์ เข้าสู่เรือนภพที่4นะคะเรือนภพที่4มันเป็นเรือนแห่งบ้าน แห่งครอบครัว มันเป็นเรือนของ เรียกว่า หน้าที่ มีงานที่ต้องอาจจะต้องได้รับมอบหมายบางสิ่งบางอย่าง บางคนกำลังจะได้สร้างครอบครัว ถ้าใครเจอคู่เจอแฟนเจอเมียเจอผัวเจอกิ๊กเจออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคนโสดก็ขอแสดงความยินดีด้วย คุณอาจจะได้สร้างครอบครัวค่ะ ถ้า ไม่อยากสร้างเลยค่ะก็ระวังท้อง นะคะหรือผู้ชายก็อาจจะมีลูกโดยไม่นึกไม่ฝันได้ คือเกินคาด ดังนั้นถ้าหนุ่มโสดสาวโสดไม่อยากจะมีภาระ นะคะไม่อยากจะมีภาระไม่อยากจะสร้างครอบครัวเลยอยากจะมีโสดอย่างนี้ อยากจะอยู่เป็นโสดอย่างนี้คบไปเรื่อยๆเปลี่ยนวันเปลี่ยนคนกันไปเรื่อยๆ ก็ระมัดระวังระวังเนื้อระวังตัวทั้งผู้หญิงผู้ชาย ส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็อย่าประมาท คิดว่าสมมุติเป็นชายคิดว่าไปเจาะแจ๊กับผู้หญิงอื่นแล้วก็จะไม่มีปัญหาหรือคนที่มีคู่หลายคน สมมุติผู้หญิงคบหลายคน แล้ว มันอาจจะผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างได้ก็ขอเตือนนิดนึงนะคะส่วนถ้าคุยเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานท่านจะได้รับมอบหมาย ภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพิเศษ นะคะพิเศษด้วยเรื่องอะไร เด็กนักเรียนพ่อบ้านแม่บ้านหรือคนที่ทำงานในสายออฟฟิศทั่วไปรับจ้างทั่วไปก็คงจะได้รับภารกิจพิเศษในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าดาวประจำตัวของท่านชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ตั้งแต่วันที่17พฤศจิกายนเป็นต้นไปเข้าปะกับดาวอังคาร เข้าปะกับดาวอังคารถามว่าดาวคู่นี้มันมีพลังพิเศษบางสิ่งบางอย่างคำว่าพลังพิเศษก็คือ พิเศษแบบบวก หรือว่าจะพาคุณพิเศษแบบลบ มันจะเกิดคำว่ากระทันหันหรือโดยไม่นึกไม่ฝันเกิดขึ้น ดังนั้น ในเมื่อดาวคู่นี้ มันเป็นพลังพิเศษขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยว่ามันจะมีพลังพิเศษอย่างไรคนเกิดวันอาทิตย์ ก็คือพิเศษแบบด้านบวกนะคะพิเศษแบบด้านบวกถึงแม้ว่าจะอยู่ในข่ายแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ แต่ก็ขอทำอะไรด้วย อย่าเหิมเกริมก็จะดับความพิเศษแบบด้านลบได้คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ ระวังสุขภาพนิดนึงนะคะระวังสุขภาพด้วยหรือระวังอุบัติเหตุเพศภัยคนเกิดวันอังคาร พลังพิเศษที่กำลังทำให้คุณนะคะเจริญเติบโตมุ่งมั่นก้าวหน้าขยันขันแข็งคึกคักคึกคืนเป็นพิเศษพร้อมที่จะเจริญเติบโต คนเกิดวันพุธกลางวันงานนะคะงานจะเป็นปัญหาและอุปสรรค ถ้าบอกว่าดาวตอนนี้โอ้คุณกำลังได้รับการยอมรับกำลัง บางสิ่งบางอย่างกำลังสร้างคุณค่าหรือคุณกำลังเพียรพยายามบางสิ่งบางอย่างอยู่เพื่อให้เกิดเพื่อสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นกับชีวิตแต่ว่าก็อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรคกำลังเจอด่าน คนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดี การทำงานการสร้างเงินเหมือนที่บอกว่าโอ้กำลังมีบุญเก่าเข้ามาเชื่อมโยงเกี่ยวข้องนะแต่ก็ระมัดระวังหน่อยว่า ถ้าเรา ต้องจ่าย ขอใช้คำว่าถ้าคุณต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้ผลตอบแทนบางสิ่งบางอย่างกลับมาถ้าจะต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่างขอให้จ่ายนะคะ คนเกิด วันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ การเงินการทองการโชคการลาภความสิริมงคลขายที่ขายทางขายบ้านขายรถขายลูกขายผัวขายเมีย <laughs> ได้ในระดับหนึ่งถ้าทรัพย์สินจะแปลงทรัพย์สินเป็นทุน จะแปลงทรัพย์สินเป็นทุน ถ้าจะ เซ็นสัญญาจำนองจำนำขายฝากเหล่านี้ได้หมดเลยนะคะ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะกำลังได้รับชื่อเสียงบารมีความเจริญก้าวหน้าได้รับบารมีได้รับเครดิตบางสิ่งบางอย่างนะคะทำบางสิ่งบางอย่างไปแล้วก็จะอยู่ในข่ายบวก คนเกิดวันพุธราหูพุธกลางคืนวิถีชีวิตตอนนี้ของท่านอยู่เพื่อคนอื่นแล้วก็อาจจะเป็นผู้นำกลุ่มหรือบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่มันเป็นการสร้าง ถ้าบอกว่าคนที่กำลังสร้างบ้านแปลงเมืองซื้อรถซื้อราซื้อที่ซื้อทางกำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นกอบเป็นกำคือคนเกิดวันพุธกลางคืนด้วย นะคะถึงแม้ว่าดาวตัวหนึ่งอาจจะเป็นดาวหนี้สินเข้ามาทำให้เราต้องพิจารณานู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือไม่ก็ถ้ามองในด้านบวกสำหรับทุกวันเกิดสำหรับทุกวันเกิดเลยนะคะการที่ดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ปะกับดาวมฤตยู ซึ่งดิฉันบอกว่ามันเป็นบรรดาวคู่พลังพิเศษดังนั้นพิเศษแบบลบแบบบวกก็ตามคำทำนายที่ว่าไปแต่มันมีความพิเศษแบบนึงก็ตรงที่ ทุกคนชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ตอนนี้กำลังเหมือนกำลังสร้างบ้านแปลงเมือง นะคะเหมือนกำลังสร้างบ้านแปลงเมือง ถ้าไม่แปลงเมืองเพื่อคนอื่นก็คือสร้างบ้านสร้างหน้าที่การงานด้วยความขยันขันแข็งคึกคักคึกคืน เพื่อตนเอง สร้างความแข็งแรงสร้างความมั่งคั่งสร้างความปึกแผ่นให้เกิดขึ้นกับตนเองนั่นแหละ แล้วหลังวันที่17พฤศจิกายนดาวของคุณก็เข้าไปผสมโรงทำให้คุณนะคะทำบางสิ่งบางอย่าง อาจจะด้วย ความขยันเพิ่มมากขึ้นหลายเท่า แต่ก็ระมัดระวังเหมือนที่บอกบ้างในบางส่วนเพราะว่าดาวคู่นี้ทางหลักโหราศาสตร์เราเรียกว่าดาวคู่ศัตรูแต่มันไม่ใช่ว่าจะทำร้ายเราอย่างเดียวนะคะมันคือส่งพลังให้เรากระตือรือร้นแล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าจะดับความร้ายของดาวคู่นี้ได้ก็คือหนึ่งอย่าประมาท อย่าใจร้อนอย่าขี้โมโห อย่าประมาทอย่าใจร้อนอย่าขี้โมโหขับรถขับเรือก็ระมัดระวังหน่อย หรือถ้าใครจะแก้เคล็ดสักเล็กๆน้อยๆใครมีบ้าน ก็อาจจะต้องซ่อมบำรุงหน่อยซะ ใครมีรถก็เอารถเอาเรือไปเช็คสภาพซะ หรือใครที่กำลังอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่เลยเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับที่ดิน นะคะก็จัดการเคลียร์ซะ ส่วนเรือนนี้มันเป็นเรือนของญาติผู้ใหญ่ด้วย ถ้าญาติผู้ใหญ่ของเราเจ็บไข้ได้ป่วยไหมบางคน หรือบางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์ผ่าตัดไหมอย่างเงี้ยก็ดูแลกันไป บางท่านถามว่าพ่อแม่จะอายุยืนไหมโดยภาพรวมดิฉันก็มองว่าต้องเจาะดวงของแต่ละบุคคลเพราะว่าบางท่านก็ป่วยอยู่ไงอยากจะดูว่าพ่อว่าแม่เป็นไงบ้างดิฉันก็มักพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปดูหรอกเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่หรือของพ่อของแม่จริงๆ มันก็เป็นตามธรรมชาติของมนุษย์นั่นแหละมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของใครของมันแต่การที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเข้าสู่ในเรือนญาติของผู้ใหญ่ครอบครัวโดยเฉพาะบางเพศชายก็เป็นเพศชายจะเป็นแม่ นะคะเพศชายใครที่เป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่เป็นชายก็คือดูแลสุขภาพแม่หน่อย ถ้าเป็นเพศ หญิงก็คือพ่อบิดาหรือญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชาย นะคะญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชายเจ็บไข้ได้ป่วยไหมมีอุบัติเหตุไหมหรือมีเกณฑ์ผ่าตัดไหมหรือท่าน ถ้าไม่ใช่เกณฑ์ผ่าตัดก็อยู่ๆท่านขี้โมโหแล้วความดันขึ้นหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้น นะคะถ้าเป็นทรัพย์สินของท่านก็คือที่อยู่ที่กินที่นอนนะคะที่อาศัยลองถ้าอยากจะปรับสภาพอยากจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ใช้ฤกษ์หลังวันที่17พฤศจิกายนได้เลย หรือถ้าใครจะซ่อมนะคะมีเกณฑ์จะซ่อมให้แข็งแรงขึ้นก็ได้เลยหรือ ใครที่อยากจะสร้าง ลองพิจารณาดู มันเป็นช่วงที่ดีมาก ที่ท่านจะมีทรัพย์สินเป็นของตนเอง หรือถ้าใครบอกว่าจะไปเช่าบางสิ่งบางอย่าง เพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่าง ก็เป็นโอกาสเหมาะสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่กำลังจะสร้างบ้านแปลงเมืองกำลังจะโดดเด่นบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังจะสร้างความเป็นปึกแผ่นให้เกิดขึ้นกับตนเองทางใดทางหนึ่งนะคะ ขอให้สำเร็จนะคะ